สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พ่อพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาหากันสิกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย มีอย่างใส่หมู ตำบักหุ่ง
ว่าผักกระเทียมลงเจ็บแอวได้ยังไง
ปิ้งปลา ลาบเทา
ขัวรถ
มามาพี่น้องมาหมุดจอกินนำกันแซ่บๆเฮ็ดเองมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง เป็นกูคู่คู่คน
สวัสดีเพื่อนพี่น้อง
ปอน้องเทน
ปลามาแต่ไสน่ะ
ปลาป่าเอาไห
อืม ปลาของ
ปลาน้ำคลอง
อืม
น้องแทนบอกกินบ่ขาวนี่ลูก
บ่กินสิหำ
หืม ยังมาอีกเคยจันข่อยจะไปเขาทางนั้น
กินอยู่ในปากเลย
เจ้าบอกกินบ่แม่
กิน
แม่น้องแทนไปใช่เลย บอกกินบ่
บ่กิน
เดี๋ยวเธอจะเสียใจ หมดแล้วหมดเลยไม่มีซ้ำอ้าว บ่มีเติมคือบุฟเฟ่ มามาพี่น้องบ่ว่าอะไรใหญ่ห่างหิว
อันนี้รับเท่าเจ๊ชายแดก บ้วน
แม่ใหญ่
เป็นยังอยู่ใส่
มือหาย
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จัง
สบายดีอีกรอบพี่น้องเจ็บปาก
มาห้ามสิกินหยัง
เจ็บปากยังบ่เศร้ากินตำหุ่งต่อ
เอาหยังใส่นะ
มันมัน เขามักแล้วแล้วอันนี้ซื้อเป็นโลเขามักแล้วแล้ว
อ๋อนาลีพี่น้องเลย ว่าพ้นตกกระตกกระดักกระดอบ่แซ่บลาบเท่านะ ซื่ออยู่ กินน้ำในสาง
พ้นสิมาอีกแล้วจะหู้บ่สิบหาห้าสิบหก
อืมตายแล้ว
แม่กินหน้ากูเก่า
ยังสองลูกขุนพายุนะ บ่ได้เกี่ยวดอกเขาเฮานะ
เขากะ
นี่ใช้ หมักพีก เฮ้ย
เอามาให้พอมะ มั่มนะ อืม เก่งเก่งเก่งจบไร
พี่น้องเอ้ย เสียบเจ้าโลด ปาก
อมเกลือนะ น้ำเต้า
แซ่บ บ่ไว้แต่เป็นยาสีพันถึงยังบ่แห้งแล้ว
อืม แต่มันก็เข้าไว้
ไม่ใช้ใช้ใช้จอยคำกันลืมอยู่ขั้นแบนพอ
มันมาอ่ะมันกับแกน มันมันเจ็บ
หยุด
ก็มาพริกไทยดำเนี่ย
เอา
อยากสิบอกว่าในถ้วยนะร้อยห้าสิบ
เอาไป
อันนี้นะ
อืม อยากเลย
อืม
เขาจะเอามาเขาจะเอานะเรียบร้อยเลยเด้ เขาจะเห็ดเป็นแพ็คมาแต่ห่าง
อืม
โอ้
มีพระเจ้าไก่ปูน้อยไปไหนเขาวะ
อืม
อืมเสียปวดโพพี่น้องเอ้ย
มามา มา อืม
ให้บริกินเสียใจ ตำหุ่งเขาตำเอง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
ยัง
ใครว่าจะสีเข้ม
มีแกงไม่ตีบ่ได้ หิวข้าว
อืม
อืม
พอไปตักเอาเนี่ยสวยไปตี กินสองคน
ไข่แกง
เจ้า
ก็ต้องแกงหมอนั่นดอก
อืม
อืม
นี่สต๊อกละมาแล้วสิบ่
อืม
มาก็พาลูกเรามา
อืม เบิ้ง
พาลูกมาหรือพาลูกมา
พาลูกกลับมา
อืมเอาอีเปิ้นมาเขาโรงเรียนบ่จัก
อืมเพิ่นเข้าด้วยม่วงพวก
อืมเขานั่นนี่แหละ
มาเข้ากี่แหละ
บ่ตะกี้เขานี่ แต่ตะกี้เนาะ ช่วงว่าวันนี้คู่
ดูปูปู
คู่มากนะ
สบายดีพี่น้องลูก เอ้อาสบายดีลูก ปูสบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงอาทุญาลูกทุญาอาพ่อตะตรงเนียงอา
อืมอืม
อาตาตรงเนียง อืม อาตะตวงเนียงอาตะตวงเนียงตะตวงเนียงเออเออทุญาเออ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 ทุญา ทุญาทุญาทุญา ทุนาทุนาทุญา อาตาตรงเนียงลูก ติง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 อาทุญา อืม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  อ่ะพ่อนพ่อนงามพ่อนงาม พ่อนงาม โอ้ถูหญ้าสูงแท้น่ะ โอ้ อ่ะพ่อนงามพ่อนงามโอ้ นะ
หลับหูหลับตา
อืมจุดมันบ่เห็น ผม
หมายความว่าสามีไทย
อืมมักจะพริกไทยดำ แซ่บ
งั้น
บอกก็ลงมาไหว้ได้จ้ะ เขายังเปิดอยู่คือไหม
มันมีทางเมืองมาหรอวะ
ทางเมืองมา กินแต่สองสามคนหรือ อืมมา มา อืม แล้วแรงเลยแล้วพี่น้องเลย หามุงเลยเด้
พอที่เราเนี่ยไล่ลิมันเนี่ยป๊าด
มัน
มันจะออก ผสมพันธุ์กันเด้
มันจะออกตายแล้ว
มีรอยท้ายห้องก็ตามเสื้อตามเกียร์ ตามแนว
ไปไป
อืม
มันจะพูดไปแล้ว เออครับ
บายบาย
อืมมาแหว่ เงินไหนก็ยิบเอาเจียดอก
อืม
พอได้จีตื่ม พวกเพิ่นชื่อเฮ็ดไข่มา
ไป
เป็นนั้น
ที่บ้านนะพ่ออีไปปักช่องหายน้ำ
ป้าป้า ป้าป้า
รับรับอยู่ในเตียงอะเด้ก็สาหัวให้ แล้วก็เรียบร้อยเลย
โอ้ย
ไอ้บอยว่ากินขิงกับบ่ได้คิดเบิ่งแม่นไปสวรรค์น่ะ มันบ่ได้ไปนำได
โอ้ย
พ่อบ่ไป ไปแต่เอื้อแน่นนั่นแหละ
โอ้ยว้า
บางบุญสวงเฮือของได้เนี่ย
โอ้ย
อืมป้าป้า
ติดขัดเลยเนาะ
อืม
อืม อยู่อยู่อยู่
โอ้ย
ตอนป้าป้าไปกันบ่ได้
กินมันมันอ่ะ
สิไปปักช่องลูกหาย โอ้ยว่าซั่นท่านกูไปหลบนี่ตายเลยอีบานี่ว่าซั่น
อ่ะ
ตอนเพิ่นนัดแว่นเขานะบ่
กินมันนึงไงอ่ะ
หืม
ตอนเพิ่นนัดแว่นนะบ่
จับเอาจับเอา
ขี่รถเสียแว่นให้เขานะ
อืม
อือฮึยาไปหาทางเขา
ป้าป้าสะลงละลูกป้า
เด้อ
เอา
อืม อืม อืมเบิ่งผู้พามสิพาร้านลูก
ข้ามเที่ยงอีกเด้อ
เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเอาทำให้มันเลย
แม่มันล้างเฮ็ดยามได้สิได้มัน
เอาเอาไว้ก็ได้ไปสิ
พอมันกินอะไรพอมันเอา เจ้าจังล่า
น้อยละ
โอ้เจ้าก็ไปนั่งในกระตารถนะพ่อ
ฮะเอ้ยมันโดดลงเห็นได้ใด บ่ข้อหักซะบ่
เมื่อที่เราใส่บ้านเนี่ย มันแห้งฉี่แหลกลง อืมเสียกน้ำใช้ให้ว่าให้พืชนะ พอเดือดมัน
แต่กันนี้บ่ได้พี่น้อง
เริ่มมานี่
ฮาลุยต่อ
บอกเจ๊ บ่แล้วบอก นี่คือผู้นอนสิ
วันนั้นได้ยาได้พี่น้องเว้ย เสียปาก
หน้ากล่องยาไรหัวกล่องใหญ่นั่นอันล่างเลย
เรากินคือเก่า ยังเฮิงมาสิยา
ล่างหัวกล่องใหญ่ล่างนะเด้พอแพ้ค่ะ
แม่ที่ขาวใหญ่อะไร แม่แดงแพ้ที่น้ำเงินคนนี้ดิ
แซ่บ ปลาหวาน
ยังบ่เบิดอยู่
ยังบ่ได้เบิดไอ้พี่เอ้ย ยอมกิน
หมดเดือนยังบ่เบิด
เบิดแล้วเหลือปลาหวานแพ็คเดียว
นิดหน่อยนี่ก็อยาก
แบ่งให้ญาติญาติกับผู้ละแพ็ค ท่านหอสิบนาทีแล้ว
โอ้โห
อืม
เจ้าเขาหน่อยขึ้นมาเราผู้ไอ ท่านน่ะผู้ขายครับ มา แต่ใครแน่มันขี่ไปใส่ก็สำบาย มันบ่ค่อยเท่ รายจะสามพัน
นี่แม่กันสีขาวมา โอ้ยเนี่ยปลาพี่น้อง เก็บมากินคือเก่าแซ่บนัว
มันบ่อยากเก็บมันออก
ลาแล้วพี่น้องจุดหนาพ่อกันใหม่ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี